ครับสวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับรวมถึงท่านผู้ปกครองด้วยครับวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องสาขาวิชาจิตรกรรมคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาชื่อจิตรกรรมเนี่ยผมคิดว่าขอเรียกว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านคงรู้จักดีว่าจิตรกรรมเรียนอะไรนะครับซึ่งจิตรกรรมสวนสุนันทาฟังดูเหมือนตั้งมาใหม่แต่จริงๆเราเปิดนักศึกษารับนักศึกษารุ่นที่หนึ่งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งรุ่นใหม่ที่จะรับนี่ก็เป็นรุ่นที่สิบแปดนะครับก็มีการเดินทางมายาวไกลทีนี้ผมอาจจะเล่านิดนึงว่าสาขาวิชาจิตรกรรมราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยเป็นสาขาที่เกิดการเดินทางมีความมุ่งหมายตั้งแต่ครั้งแรกในรุ่นที่ผมเข้ามาทำงานนะครับก็คือผมจบ จากสาขาวิชาจิตรกรรมจากมหาวิทยาลัย ที่เป็นมหาวิทยาลัยหลักของประเทศนะครับแล้วก็ได้เข้ามาสอนที่สวนสุนันทาแห่งนี้ก็คิดว่า วิชาจิตรกรรมเนี่ยเป็นวิชาที่มุ่งเน้นในเรื่องความงามแล้วก็สามารถนอกจากความงามแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ประกอบวิชาชีพต่างๆได้หลากหลายจึงมารวมกันจัดตั้งสาขาวิชาจิตรกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับซึ่งน้องๆนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยก็ได้จะได้ประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ เป็นสาขาวิชาจิตรกรรมที่มีมาตรฐานมีสื่อการเรียนรู้มีการเผยแพร่มีการศึกษาดูงานต่างๆเหมือนที่อื่นๆทั้งหมดแต่ว่าที่พิเศษของเราก็คือสาขาวิชาจิตรกรรมของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีประวัติความเป็นมามีความเป็นโบราณสถานนะครับซึ่งท่านคงรู้จักดีว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งปัจจุบันเราก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอันดับหนึ่งนะครับพร้อมกับสาขาวิชาจิตรกรรมซึ่งมีพื้นที่จัดการเรียนการสอนอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ท่ามกลางแหล่งโบราณศิลปวัฒนธรรมต่างๆให้ศึกษาเรียนรู้มากมาย คณาจารย์ของเราเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์ประจำอยู่จำนวนหกคนเนี่ยมีทั้งอาจารย์รุ่นเก่าและรุ่นใหม่รุ่นเก่าหมายถึงว่ารุ่นที่เป็นรุ่นบุกเบิกแล้วก็มีอาจารย์รุ่นน้องๆซึ่งเป็นศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยได้ให้มาให้ความรู้นะครับให้ประสบการณ์ ในส่วนที่ว่าบัณฑิตของเราที่จบไปในสาขาวิชาจิตรกรรมนะครับ ก็ผมว่าตัวนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้าใจว่าเรียนจิตรกรรมเนี่ยจบไปแล้วทำอะไร ถ้าจะพูดตามศาสตร์ตรงๆนะครับว่าเรียนจิตรกรรมจบไปก็ต้องเป็นจิตรกร แต่ไม่แค่นั้นครับ คนที่เรียนจิตรกรรมซึ่งเป็นวิชาวิจิตรศิลป์แท้ๆเนี่ยมันจะเรียนสุนทรียะความงามที่เป็นแก่นแท้ ในเมื่อเราเรียนแก่นแท้ของวิชาจิตรกรรมแล้วเนี่ยนั่นแปลว่านักศึกษาสามารถที่จะเข้าใจโลก สามารถที่จะสามารถนำไปประยุกต์ประกอบวิชาชีพต่างๆได้นะครับ ซึ่งนักศึกษาของสาขาวิชาจิตรกรรมที่จบไปหลายรุ่นนะครับ ก็คือซึ่งทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะไปเป็นครูเป็นอาจารย์สอนในสถาบันต่างๆ เป็นศิลปินอิสระ เป็นนักวาดรูปก็มีครับ อยู่ในบริษัทต่างๆ ก็มีไปเปิดออฟฟิศตัวเองที่ประกอบวิชาชีพที่เกี่ยวกับด้านศิลปะนะครับ ซึ่งจะมีตัวอย่างของรุ่นพี่เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าจบจิตรกรรมแล้วไปทำอะไรได้บ้าง
ชื่อวิเชียร คงสวัสดิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อนศ เป็นศิษย์เก่าคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาจิตรกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ รุ่นที่ สิบเอ็ด ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ เอ่อ สิ่งที่ผมได้รับจากสวนสุนันทา มันเป็นเรื่องขององค์ความรู้พื้นฐานในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ซึ่งตอนที่ผมเรียนอยู่มันมีวิชาศิลปะ ผสม ซึ่งมันเป็นวิชาที่เปิดให้ผมได้ทดลองเทคนิคใหม่ๆ ซึ่ง เทคนิคตรงนั้นเนี่ยมันส่งผลมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์งานในปัจจุบัน ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อยานิสาเกิดรัตนพงศ์นะคะ เป็นศิษย์เก่าอยู่สาขาวิชาจิตรกรรม คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ เป็นนักศึกษารุ่นที่ สิบเอ็ด ค่ะของสาขาวิชา ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อที่ภาควิชาจิตรกรรม คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ในระดับปริญญาโท ตอนที่เรียนอยู่ที่สวนสุนันทาค่ะ เรามองว่าในช่วงที่ได้ศึกษาอยู่ที่ที่นั่นเป็นช่วงที่ได้เรียนรู้เทคนิคและวิธีการสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเรามองว่ามีความสำคัญและจำเป็นในการปูพื้นฐานความเข้าใจในการสร้างสรรค์นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถ นำมาต่อยอดผนวกเข้ากับแนวความคิดที่เราต้องการนำเสนอต่อไป ซึ่งในปัจจุบันเองอ่ะเราก็มีความสนใจที่จะสร้างสรรค์งานในรูปแบบของวัสดุผสม ซึ่งเป็นการต่อยอดทั้งแนวความคิดและรูปแบบมาจากงานศิลปะนิพนธ์ของเราเองในช่วงที่เรียนอยู่ที่สวนสุนันทาค่ะ
ชื่อวรวิทย์วัฒนาพานิชนะครับ ชื่อเล่นชื่อผู้กันนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารุ่น สิบสอง ปัจจุบันครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ และศึกษาศาสตร์ ระดับชั้นปริญญาโท ปัจจุบันกำลังเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านแพ้ววิทยาตีต สิ่งที่ผมได้นำเอาไปใช้ในระดับปริญญาโทที่ได้มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ก็คือการใช้เทคนิคและ การเก็บรายละเอียด หรือที่เรียกว่าเป็นแนว realistic นะครับผม
ผมขอยืนยันและรับรองว่าถ้ามาเรียนที่สาขาวิชาจิตรกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจะไม่ผิดหวังครับ จะได้รับประสบการณ์เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็อยากอยากให้ทุกท่านนะครับ น้องๆนักศึกษาทุกคนที่กำลัง อยากเรียนศิลปะจะเรียนที่ไหนดี จิตรกรรมสวนสุนันทาครับ เป็นที่หนึ่งไม่รองใครครับ ผมขอยืนยัน